สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆนักการตลาดในการตลาดวันละตอนทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการการตลาดวันละคลิป โดยผมหนุ่ยณัฐพลม่วงธรรมเจ้าของเพจการตลาดวันละตอนครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันถึง Digital Consumer Insight 2024 เป็น EP ที่ 3 แล้ว ตอนนี้เราจะมาคุยถึง Insight ที่ 6 แล้วนะครับ Insight ที่ 6 ที่เราจะคุยกันต่อในวันนี้ก็คือเรื่องของ Personalized Marketing การตลาดแบบรู้ใจ แต่การตลาดแบบรู้ใจในปี 2024 นั้นจะต่างจากการตลาดแบบรู้ใจเดิมที่เราเคยรู้จักกันไปมากขนาดไหน หรือว่าต่างจากหนังสือการตลาดแบบรู้ใจ Personalized Marketing ที่ผมเคยเขียนไปนะปี 2019 ไปเยอะขนาดไหน ลองมาฟังกันต่อครับกับในรายการนี้การตลาดวันละคลิปนะครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา ถ้าเกิดใครที่ดูรายการนี้ทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook การตลาดวันละตอนแล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube การตลาดวันละตอนไว้ด้วยนะครับ โอเค เรามาต่อกันครับ จากรายงานของ Meta หรือว่า Facebook 2024 นะครับ บอกให้รู้ว่าผู้บริโภคชาวไทยแล้วก็อาเซียนนั้นเนี่ยอยากให้แบรนด์หรือนักการตลาดรู้ใจพวกเขามากกว่าเดิม จนพูดได้เลยนะครับว่าต่อจากนี้ไปแบรนด์ไหนยังไม่สามารถ personalize marketing ลูกค้าได้ดีพอก็เตรียมเสียพวกเขาไปได้เลย และนี่ก็คือ Digital Consumer Insight อันดับที่ 6 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า ในปี 2024 ครับ ถ้าเรา personalization ไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้อง customization ให้ได้ ความต่างระหว่าง personalization กับ customization มันมีเส้นแก็บต่างๆ แม้ชื่ออาจจะเรียกคล้ายๆกัน personalization คือการตลาดแบบรู้ใจ เช่นเรารู้จักคนนี้เรารู้ว่าจะต้องเอาใจเขายังไงใส่ใจเขายังไง ส่วน customization คือเราอาจจะยังไม่รู้ใจเขาได้ดีพอ แต่เราสามารถเปิดโอกาสให้เขาได้ปรับแต่งได้ตามใจที่เขาต้องการไปก่อน ค่อยเอาข้อมูลตรงนั้นที่ได้มาไปทำการตลาดแบบรู้ใจหรือว่า personalization จากเขาต่อหลังจากนั้นนะครับ เพราะเมื่อผู้บริโภคในยุคปัจจุบันปี 2024 ต่างคาดหวังประสบการณ์จากแบรนด์ที่สูงกว่าเดิม แล้วยิ่งแบรนด์น้องใหม่ในตลาดพยายามเข้ามาจับลูกค้าเก่าของแบรนด์ใหญ่ด้วยการทำ personalization หรือว่าการตลาดแบบรู้ใจที่ดีกว่า ซึ่งถ้าแบรนด์ไหนนะครับยังไม่พร้อมที่จะ personalization กับลูกค้า บอกได้เลยว่าอนาคตปีหน้าหรือว่าปีนี้เนี่ยคุณต้องลำบากแน่นอนนะครับ หรืออย่างน้อยคุณต้องทำให้สินค้าหรือบริการคุณเนี่ยสามารถ customization ได้นะครับ จะมาขายแบบเดิมแบบเดียวแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบไม่มีวันแบบนั้นอีกต่อไป ในวันที่สินค้าและบริการต่างก็เหมือนกันไปหมด แทบจะไม่มีอะไรต่างกันนะครับ ใครที่พร้อมจะเข้าใจแล้วก็รู้ใจลูกค้ามากกว่า ย่อมหมายถึงโอกาสที่ Digital Consumer หรือว่าผู้บริโภคยุคใหม่ทั้งหลายจะเลือกใช้เงินกับคุณมากขึ้น 63% ครับบอกว่ายินดีจะจ่ายเงินเพิ่มถ้าสินค้าหรือบริการนั้น personalization ได้ 63% เช่นเดียวกันก็บอกว่าอยากจะซื้อซ้ำถ้าสินค้าหรือว่าบริการนั้นเนี่ยรู้ใจพวกเขาได้ และ 66% ก็ยังบอกนะครับว่าอยากจะแนะนำให้เพื่อนหรือว่าคนรอบตัวได้รู้จักสินค้าหรือบริการนั้นถ้าเกิดมัน personalization ได้ เห็นความสำคัญของการตลาดแบบรู้ใจแล้วใช่ไหมครับว่า 2 ใน 3 ก็ว่าได้ อยากจะซื้ออยากจะรู้จักและอยากจะแนะนำบอกต่อสินค้าคุณให้กับคนอื่นนะครับ ดูเหมือนนะครับว่าถ้าเกิดเราทำ personalization ได้ดีก็จะช่วยเพิ่มได้ทั้งยอดขายทั้งในระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับ ทีนี้ครับยังมีอีก 3 ปัจจัยหลักของการทำ personalization ในสินค้าแต่ละประเภทครับว่า ผู้บริโภคยุคใหม่อยากให้รู้ใจแบบไหนอย่างไรกัน อันดับที่ 1 จะเป็นเรื่องของ product and service personalization ในทุกหมวดหมู่เลยครับไม่ว่าจะเป็น wellness baby care สินค้าการกิน eating out delivery beauty daily food essential หรือว่า electronic ทุกสินค้าและก็บริการครับ วันนี้เราต้องรู้ใจลูกค้าให้ได้ ถ้าจะให้ดีกว่านั้นต้องรู้ใจลูกค้าให้ไวด้วยนะครับ เรามาดู 3 ปัจจัยหลักของการ personalization ในสินค้าแต่ละประเภทว่า ผู้บริโภคยุคใหม่ครับอยากให้รู้ใจแบบไหนอย่างไรกันบ้าง อันดับที่ 1 ครับ ไม่ว่าจะเป็น Product หรือ Service อะไรก็แล้วแต่ครับ ทุกคนอยากให้เรารู้ใจหมด นั่นหมายความว่าสินค้าหรือบริการเราต้องรู้ใจลูกค้าให้ได้นะครับ ถ้าจะให้ดีกว่านั้นต้องรู้ใจลูกค้าให้ไวด้วยนะครับ ไม่ว่าจะด้วย first party data หรือว่า zero party data ก็ตาม บวกกับการเปิดโอกาสให้ลูกค้าสามารถปรับแต่ง customization ด้วยตัวเองได้อีก เพราะว่าบางที AI หรือว่าอัลกอริทึมของเรานั้นยังไม่รู้ใจแล้วก็เข้าใจลูกค้าแต่ละคนมากพอนะครับ อันดับที่ 2 ครับ คือการรู้ใจลูกค้าแบบ 1 ต่อ 1 engagement หรือจะเรียกว่าเป็น personalized engagement ก็ว่าได้นะครับ มันคือการตอบคำถามลูกค้าให้ไวแล้วก็ฉลาดครับ กลายเป็นความท้าทายสำคัญที่สุดโดยเฉพาะในบรรดาแบรนด์ใหญ่ๆ กับแบรนด์เล็กเกิดใหม่ SME นั้นเป็นเรื่องง่าย แค่จ้างพนักงานคอยตอบแชทไว้ตลอด 24 ชั่วโมง อาจจะมีการวัด KPI เพิ่มเติมคือสามารถตอบคำถามลูกค้าได้ทันทีภายในไม่กี่นาทีหรือเปล่านะครับ แต่กับแบรนด์ใหญ่วันนี้ต้องบอกตามตรงว่าเป็นเรื่องยาก ถ้าเรามีลูกค้าเป็นหมื่นๆแสนๆหรือว่าล้านๆรายล่ะ เราจะบริหารจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไร หนึ่งใน solution ที่มักนำมาใช้กันก่อนหน้าก็คือการใช้แชทบอทหรือว่าการวางระบบตอบคำถามอัตโนมัติไว้ล่วงหน้า เรียกได้ว่าถามตอนไหนพร้อมตอบตอนนั้น โดยไม่ต้องใช้คนมานั่งตอบ ให้กลายเป็นต้นทุนมหาศาลเมื่อคิดคำนวณจากจำนวนลูกค้านะครับ แต่ปัญหาคือแชทบอทส่วนใหญ่ที่ผ่านมาครับ ที่เคยบอกว่าจะฉลาดแค่ไหนก็แล้วแต่ ต่อให้เติมคำว่า AI ไว้ข้างหน้าเป็น AI Chatbot ก็ตาม เรายังรู้สึกว่ามันมีความฉลาดเฉลียวห่างไกลจากคนจริงๆเนี่ยเยอะมาก แต่วันนี้ AI Chatbot กำลังพัฒนาไปอีกระดับนะครับ จากการรู้จัก ChatGPT เมื่อปลายปี 2022 ที่ผ่านมา กลายเป็นว่าแชทบอทเริ่มคุยรู้เรื่องมากขึ้น ถามอะไรก็ตอบตรงคำตอบเป็นส่วนใหญ่ บวกกับการวาง Operation Process ของการทำ Digital Customer Service ใหม่ ให้มีคนที่เป็นพนักงานคอยช่วยตรวจตราคำถามหลังจากตอบออกไป จากนั้นก็สอนเจ้า AI ให้รู้นะครับว่าควรตอบอะไรใหม่เมื่อถูกถามแบบนี้ในครั้งหน้า เชื่อไหมครับว่าอีกไม่นานหลังจากนี้ครับ1ต่อ1 engagement จะกลายเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็ทำกันได้ แต่เมื่อ ทั้งหมดนี้นะครับ เมื่อเทคโนโลยี AI Chatbot พัฒนามาใกล้เคียงกับคนได้สัก 95%นั่นแหละครับ ก็จะเป็นชัยชนะของแบรนด์ใหญ่ๆ ที่สามารถดูแลลูกค้าหลักแสนหรือว่าหลักล้านได้ดีเสมือน กับที่ลูกค้าเนี่ยแต่ละคนเป็นกลุ่ม Exclusive ที่ต้องใช้คนในการตอบและก็ดูแลจริง ๆ อันดับที่ 3 ที่ลูกค้าต้องการให้รู้ใจครับ คือเรื่องของการ repurchase แบบ personalization ในกลุ่มสินค้าประเภท wellness และก็ baby care เป็นหลัก ดูเหมือนว่าสินค้ากลุ่มเพื่อสุขภาพ แล้วก็สินค้าแม่และเด็กใช้ความสำคัญกับการเลือกซื้อซ้ำแบบรู้ใจนะครับมากเป็นพิเศษ อาจจะได้เพราะบางอย่างเรามักซื้อสินค้าหรือบริการนั้นซ้ำโดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายครับ นอกจากตัวแปรบางอย่างเช่นลูกโตขึ้น หรือสุขภาพจุดนี้ดีขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วต้องทำอย่างไรต่อ ก็เลยจะดีมากครับ ถ้าแบรนด์ทั้งหลายทำให้การซื้อซ้ำซื้อต่อซื้อเพิ่มกลายเป็นเรื่องง่ายที่แบรนด์พยายามรู้ใจว่าลูกค้าน่าจะอยากได้อะไรต่อไป หรืออาจทำในผ่านในรูปแบบ subscription model ให้ลูกค้าสมัครสมาชิกไปแล้ว หลังจากนั้นเราค่อยมาเลือกสิ่งที่เหมาะสมกลับไปให้ ทั้งนี้นะครับจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อคุณมี recommendation model ที่สามารถแนะนำได้อย่างรู้ใจจริง ๆ เพราะไม่อย่างนั้นนะครับสมาชิกที่ subscription จ่ายเงินกับคุณเป็นรายเดือนก็จะถอนตัวไปไม่เหลือแน่นอนครับ อันดับถัดมาครับการ personalize promotion ครับสำหรับกลุ่มอาหาร การสั่งอาหาร ความสวยความงาม แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ในสินค้า 4 กลุ่มนี้เนี่ยคนอยากได้โปรโมชั่นแบบ personalization ฉะนั้นก่อนจะส่งโปรโมชั่นอะไรไปให้ลูกค้าครับ ไม่ว่าจะผ่านอีเมล SMS Line Ad ผ่านการทำการบ้านให้ดีว่าคนคนนี้น่าจะชอบโปรแบบนั้นจริง ๆ ใช่ไหม คิดจากอะไรครับ ก็ต้องคิดจากพฤติกรรมการซื้อของลูกค้าแต่ละคนในอดีต จากนั้นก็เอามาวิเคราะห์แบบใส่ใจกันสักหน่อยว่าเขาเนี่ยน่าจะต้องการอะไรต่อ แล้วค่อยส่งโปรโมชั่นแบบ personalized promo คูปองไปให้ หรือว่าส่งโค้ดออกไปนะครับ ถ้าคุณทำได้แค่นี้บอกเลยนะครับว่าลูกค้าจะประทับใจคุณอย่างมาก ตกหลุมรักคุณจนไม่อยากย้ายค่ายไปไหนต่อไป แต่คุณต้องทำมันให้ได้จริง ๆ นะครับ อย่าส่งโปรประเภทมั่วซั่วสุ่ม4สุ่ม5ส่งแบบโปร mass mass ใครๆก็ได้กัน อันนี้จะทำให้ customer experience แย่ แล้วก็ลูกค้าจะมีโอกาสบล็อกเรามากขึ้น หนักที่สุดคือต้นทุนทางการตลาดในของค่าส่งข้อความมาในช่องทางต่างๆ เพราะทุกครั้งที่เราส่งข้อความออกไป broadcast ออกไปล้วนเป็นต้นทุนทั้งนั้นนะครับ อ่านถึงตรงนี้คุณอาจสงสัยว่าแค่รู้ใจลูกค้าทำ personalization ได้ ก็พอต่อธุรกิจปีหน้าแล้วหรอ ใช่ครับ ผมต้องบอกแบบนี้เลย เพราะว่าการตลาดแบบรู้ใจหรือว่า personalized marketing ให้ได้ ให้ออกมาดีเนี่ยไม่ใช่คำว่าแค่นะครับ เพราะว่าเส้นทางกว่าจะทำได้ระดับนี้มันหนักหนาสาหัสมาก คุณต้องเริ่มจากการทำ data integration ให้ดี สร้าง data standardization ของการเก็บ data หลังจากนี้ แล้วก็ต้องลงทุนในเรื่องของ CDP หรือว่า Customer Data Platform อันนี้นี่ยังไม่รวมถึงการเซตทีมการตลาดใหม่ที่ต้องมีคนทำ Customer Data Analytics จากนั้นค่อยให้ทีม Creative หรือว่า Marketing Communication เดิมนะครับมาต่อยอดไอเดียจาก Customer Segment ต่างๆ ที่วางไว้นะครับแล้วก็ต้องมานั่งคิดอีกว่าควรวาง trigger แบบไหน ใช้โปรโมชั่นอะไรผ่านเครื่องมือประเภท Marketing Automation หรือว่าพวก Journey Builder จนสุดท้ายนะครับต้องมีคนคอยทำ A/B Testing อยู่ตลอดเวลา เพื่อเก็บข้อมูลวัดผลปรับปรุงทำ Optimize Customer Journey ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับว่าคำว่าแค่ทำ personalization ให้ดีมันไม่ใช่แค่เลยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะมันต้องรื้อทั้งวิธีการคิดวิธีการทำแล้วก็วิธีการวางแผนของทีมการตลาดและก็ธุรกิจทั้งหมด ตั้งแต่การคิดการทำงานใหม่ และแน่นอนว่ามันไม่ง่ายนะครับ แต่รางวัลของการทำได้จึงเป็นเรื่องที่หอมหวานมากๆ ฉันลองมาดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับ จากรายงานของ Facebook หรือว่า Meta Report 2024 ถ้าทำแล้วเราจะได้อะไรเป็นรางวัลตอบแทน 3 รางวัลของการทำการตลาดแบบรู้ใจหรือ personalization ให้ดีในปี 2024 มีอะไรบ้างครับ อันดับแรกครับ แน่นอนว่าจะทำให้ customer lifetime value นะครับ เพิ่มขึ้น 10 เท่าของ ROI ที่ลงทุนไป โอ้ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมครับ ถัดมาครับจะช่วยเพิ่มในเรื่องของ loyalty ครับทำให้ลูกค้า loyalty รักเราอยู่กับเรานานๆ ก็จะกลับไปเพิ่มเรื่องของ customer lifetime value สุดท้ายครับจะไปเพิ่มเรื่องของการ drive brand advocacy ทำให้ลูกค้าอยากบอกต่อครับ ก็จากข้อมูลก็บอกว่าทำให้ตัวเลข net promoter score การอยากบอกต่อของลูกค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 20 คะแนนเลยทีเดียวนะครับ เห็นประโยชน์แล้วใช่ไหมครับว่าการทำ personalization นั้นดีอย่างไรนะครับ ถ้าให้ผมสรุปจบท้ายนิดนึงของ Digital Consumer Insight ที่ 6 ในปี 2024 กับการทำการตลาดแบบรู้ใจหรือว่า personalization ในทุกส่วนของ customer journey นะครับ ก็จะได้ภาพแบบนี้ครับว่าในช่วง journey ที่เป็น discovery หรือว่าการค้นพบค้นหารู้จักแบรนด์ใหม่ๆครับ เราสามารถใช้ AI มาช่วยหากลุ่มเป้าหมายที่ใช่กับคนที่กำลังสนใจในสินค้าหรือบริการที่เรามีนะครับ ปัจจุบันต้องบอกแบบนี้ครับว่าระบบ Facebook Ad เนี่ยสามารถหาคนที่ใช่ได้ดีมากกว่าเราจนเราแทบลืมเรื่องการ set ad ไปได้เลย Stage ถัดมาที่ 2 ของ Customer Journey ครับ คือเรื่องของ evaluation การประเมินว่าจะตัดสินใจซื้อไม่ซื้อ อันนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เรื่องของ influencer marketing เข้ามาครับ ให้ผู้ใช้งานลูกค้าหรือว่า creator สามารถรีวิวได้แบบตรงไปตรงมา ชอบตรงไหนก็บอก ไม่ชอบตรงไหนก็บอก หมดแล้วครับ ยุคที่จะมานั่งอวยเกินจริง โดยไม่มีข้อตำหนิอีกต่อไป ความ sincere หรือว่าความจริงใจจะทำให้ผู้บริโภคที่สนใจเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ Stage ที่ 3 ครับของ Journey คือเรื่องของ Purchase หรือว่าการ Repurchase แบบ Personalization แนะนำของที่ใช่หรือน่าจะอยากได้อย่างรู้ใจด้วยระบบ AI Recommendation เพื่อเพิ่มยอดขายแบบ Upsell Cross Sell โดยไม่ต้องให้คนมาทำงานในส่วนนี้ต่อไปนะครับ วันนี้เราสามารถใช้ AI ในการทำสิ่งนี้ได้อย่างฉลาด และก็รู้ใจไม่แพ้พนักงานขายแบบเก่งๆเลยด้วยซ้ำ สุดท้ายในเรื่องของ Journey ครับ คือ stage ที่เป็นเรื่องของ Feedback การ Return สินค้าหรือว่าการ Refund แบบ Personalization เราสามารถใช้ AI Chatbot ที่ฉลาดด้วย ChatGPT ครับ มาช่วยตอบคำถามลูกค้าได้ดีไม่แพ้คน รวดเร็วทันใจอีกด้วยตลอด 24 ชั่วโมง หรือจะเรียกว่าเป็น one on one personalization ก็ว่าได้ สรุปนะครับ การตลาดแบบรู้ใจ personalized marketing กับพฤติกรรมผู้บริโภคยุคใหม่ในปี 2024 ครับ เราคงเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยลูกค้าคาดหวังจากแบรนด์อย่างเราสูงมาก จะมาทำการตลาดแบบเดิมที่ใช้ digital marketing รูปแบบ mass mass อันนี้ไม่ได้ผลแน่นอนนะครับจะมาทำแล้วก็จะมาทำการตลาดรู้ใจแบบเดิมๆ ที่ใช้คนมาคอยจัดการดูแลนั้นก็มีต้นทุนที่สูงเกินไปนะครับ วันนี้ดังนั้นการนำ AI เข้ามาใช้เพื่อยกระดับเรื่องของ Digital Customer Experience ด้วยการทำ Personalization จึงเป็นทางออกของนักการตลาดยุคใหม่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ รู้แบบนี้ครับต้องรีบเตรียมตัวเตรียมใจไว้ว่าเราจะยกเครื่องทีมการตลาดใหม่แบบจริงจังแล้วนะครับในปีนี้ ใน Digital Consumer Insight 2024 ที่ 7 ตอนสุดท้ายนะครับ เราจะไปดูกันว่าเราจะเอา AI มายกระดับเรื่องของ Digital Customer Experience ในทุก Touch Point ในทุกช่วงของ Customer Journey ได้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าเพื่อนบ้านเราใช้ AI ไปถึงไหน เราจะใช้ AI เพื่อยกระดับธุรกิจได้อย่างไรนะครับ เรามาต่อกันที่ Digital Insight ที่ 7 ของปี 2024 กัน มาต่อกันที่ Insight ที่ 7 Insight สุดท้ายของ Report ฉบับนี้นะครับ นั่นก็คือการตลาดแบบฉลาดใช้ AI Driven Business และก็ Personalized Marketing ในปี 2024 นะครับ ด้วย Digital Consumer Insight หัวข้อสุดท้ายนี้จะเป็นการใช้ AI Driven Business ครับ ยกระดับการตลาดแบบรู้ใจด้วย Generative AI ในรูปแบบต่างๆ ที่จะช่วยให้เราสามารถขยายธุรกิจไปประเทศเพื่อนบ้านและก็อาเซียนได้ง่ายขึ้น ฟังดูแบบนี้น่าสนใจเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมครับ ด้วยต้นทุนที่ต่ำลงกว่าก่อนมาก เพราะว่าตั้งแต่เราได้รู้จัก Generative AI อย่างพวก Midjourney ในปี 2022 ช่วงกลางปี ตามมาด้วย ChatGPT ในปลายปี 2022 นะครับ ผ่านมาแป๊บเดียวปีนิดๆครับคำว่า AI กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้เข้าถึงง่ายแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ ไม่ต้องมานั่งเรียนเขียนโค้ดเหมือนเดิมอีกต่อไป เราสามารถพิมพ์คุยกับ AI ได้เลยนะครับ นี่คือวิวัฒนาการของ AI ในโลกการตลาดวันนี้ แล้วก็ในด้านการตลาดแบบฉลาดใช้ Data หรือว่าการทำ Data Driven Marketing ก็จะง่ายขึ้นมากครับ ตั้งแต่เราเข้าสู่ยุค AI ที่เป็น Generative AI ครับ เพราะจากเดิมเราอาจจะต้องอาศัย Data Scientist ใช้ความรู้ด้าน Stat ขั้นสูงระดับหนึ่งจึงจะสามารถรันโมเดลแบบต่างๆ ว่าจะเป็น Regression Association Model หรือว่า Decision Tree เพื่อทำ Prediction คาดการณ์หาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อดูจากแนวโน้มหรือว่า Pattern ในอดีต หรือว่าที่เรียกว่าเป็น historical data ที่มี ต้องบอกว่าจากข้อมูลนะครับ 55% ของผู้ตอบแบบสอบถามครับ บอกว่ามีการใช้ AI แอป AI ในเครื่องมือถือเราเนี่ยเป็นประจำทุกวัน คุณมีแอป ChatGPT อยู่ในเครื่องแล้วใช่ไหมครับ ทุกวันนี้ต้องบอกเพิ่มอีกครับว่าวันนี้การอยากจะวิเคราะห์อะไรสักอย่างเนี่ยง่ายมาก คุณแค่โยนไฟล์ Excel CSV ข้อมูลการขายไปใน ChatGPT ที่เหลือคือคุณต้องตั้งคำถามแบบ Data Thinking ให้เป็น ว่าคุณอยากให้ AI เนี่ยไปช่วยหาอะไรมาให้คุณ อยากให้มันวิเคราะห์แบบไหนนะครับ ใน Microsoft เองก็มีการยกระดับการทำ Excel แล้วก็ Power BI ด้วยฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่าเป็น Copilot อันนี้เนี่ยผมเคยมีการไลฟ์เรื่องนี้ไปแล้วลองไปหาย้อนหลังดูนะครับ ว่าทำยังไงให้มันช่วยวิเคราะห์ข้อมูลให้ได้ง่ายขึ้น ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยคงทำให้เพื่อนๆได้เห็นภาพโลกการตลาดยุคใหม่ การตลาดแบบฉลาดใช้ Data ใช้ AI ทำให้เราทำคอนเทนต์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น วิเคราะห์ Customer Data เพื่อหา Insight ไปต่อยอดไอเดียใหม่ๆ ได้ไวกว่าเดิม ด้วยการพิมพ์คำถาม ถาม ถาม แล้วก็ถาม ที่สำคัญคือถามเป็นภาษาคนปกติเนี่ยแหละครับ จากข้อมูลก็จะบอกให้รู้ว่าครับเทรนด์การประยุกต์ใช้ AI ของไทยแล้วก็อาเซียนเนี่ยต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยมีเทรนด์การค้นหา AI เนี่ยค่อนข้างสูงกว่าชาติอื่นมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับ แต่ว่าปีล่าสุด 2023 เนี่ยทุกชาติอยู่ในระดับเดียวกันหมดแล้ว เรียกได้ว่าพอถึงจุดก้าวกระโดดทุกคนไล่ทันกันได้หมด ฉะนั้นใครไม่ทำคุณจะไม่ทันคนอื่นเขา และนี่ก็เป็นนะครับ use case 3 ขั้นตอนแนวทางการใช้ AI driven business กัน เรามาฟังดูนะครับว่าเราใช้ AI ยกระดับธุรกิจอย่างไรได้บ้าง ข้อ 1 ครับ เริ่มต้นใช้ AI driven business เป็นจุดอย่างแรกครับ เป็นจุดเริ่มต้นในการใช้ AI driven business ทั้งไทยแล้วก็อาเซียนครับ เริ่มตั้งแต่ในการวางแผนการผลิตการจัดการ supply chain ให้มีประสิทธิภาพ ใช้กับพวกงาน front end ช่วยพนักงานขายทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช้กับงานทำเรื่องของ customer segmentation วิเคราะห์จากกลุ่มลูกค้าที่มีลักษณะโปรไฟล์คล้ายๆกัน ใช้กับพวก HR optimization ครับ การบริหารจัดการคนในองค์กร ลดการลาออกอะไรพวกนี้เป็นต้น 2 ครับ เลเวล2คือการใช้ AI driven business ได้ดี อันแรกคือเริ่มต้นใช้ อันที่ 2 คือใช้ได้ดี ใช้แบบไหนครับ 1. ใช้ AI driven warehouse แล้วก็ inventory optimization ครับ ก็คือการช่วยปรับแต่งคลังสินค้าสต็อกสินค้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ใช้ AI ช่วยในงาน procurement ครับ ช่วยงานจัดซื้อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช้ AI driven logistics optimization ช่วยกับงานจัดส่งสินค้าครับ หรือบริหารเส้นทางการส่งสินค้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อ 4 ใช้ AI driven product development optimization ช่วยในงานจัดการพัฒนาสินค้าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ออก Product ใหม่อะไรแบบไหนดีที่คนน่าจะอยากได้ ข้อ 5 ใช้ AI Driven Sales Force and Incentive Optimization คือการใช้ AI ช่วยในงานขายไปจนถึงการให้รางวัลกระตุ้นพนักงานขายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อ 6 ใช้ AI ในการทำ personalized content ครับ ช่วยในการทำคอนเทนต์รู้ใจกับลูกค้าแต่ละคนให้แม่นยำแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อ 7 ใช้ AI driven marketing แล้วก็ media mix optimization ก็คือการใช้ AI ช่วยในการจัดการบริหารช่องทางการตลาดต่างๆ ที่มีหลากหลายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ และข้อ 8 ข้อสุดท้ายครับคือการใช้ AI driven strategy แล้วก็ corporate financial optimization หรือว่าใช้ AI ในการช่วยจัดการกลยุทธ์การเงินของธุรกิจให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มาถึงเลเวล 3 ของการใช้ AI driven business ให้มีประสิทธิภาพครับ ใช้แบบไหนได้บ้าง อย่างแรกครับคือการใช้ AI driven retail ครับ คือช่วยในการบริหารจัดการหน้าร้านออฟไลน์ครับ ทั้งในแง่ของสื่อภายในร้านไปถึงการจัดวางสินค้า การจัดแผนผังของร้านให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ข้อ 2 ใช้ AI ในการ driven personalization นะครับ คือการใช้ยกระดับ customer experience ทั้งหมดในทุก journey จนทำให้ลูกค้ารู้สึกดี ประทับใจ แล้วก็อยากเป็นลูกค้าเราไปนานๆ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ดูเหมือนว่ายุคใหม่ของ AI ด้วย generative AI เนี่ยจะทำให้เรานั้นสเกลธุรกิจไปยังตลาดประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนได้ง่ายขึ้น จะแบบไหนอย่างไรลองมาดูกันครับ กลยุทธ์การใช้ AI ขยายธุรกิจไปยังประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนมีดังนี้นะครับ ข้อ 1 การทำ personalized content ทำเนื้อหาการตลาดและคอนเทนต์ต่างๆ ได้ตรงกับคนในประเทศต่างๆ ที่ต้องการเจาะตลาดด้วยต้นทุนที่ต่ำลงเพราะ AI ครับ คิดภาพจากเดิมต้องอาศัยคนมาแปลคอนเทนต์เป็นภาษาประเทศปลายทางใช่ไหมครับ วันนี้ไม่จำเป็น เราสามารถใช้ AI ช่วยแปลภาษาจากเนื้อหาหลักออกมาเป็นได้หลายสิบสิบภาษาในเวลาไม่กี่นาที ด้วยต้นทุนที่ต่ำลงมากหรืออาจจะแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าเดิมเนี่ยเวลาจะขายธุรกิจไปประเทศต่างๆ ต้องคิดและวางแผนนานมาก แต่วันนี้เราใช้เวลาสั้นลงมากครับ ด้วยต้นทุนที่ต่ำลงทำให้เราสามารถลองตลาดได้ง่ายกว่า ว่าควรลุยต่อหรือพอแค่นี้ ข้อ 2 ธุรกิจด้านการเงินครับสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆที่ถูกมองข้ามได้อย่างแม่นยำ จากเดิมนะครับการวิเคราะห์ credit scoring ต้องอาศัยข้อมูลทางการเงินโดยตรงเพื่อเอามาประเมินว่า คนนี้ควรได้กู้หรือเปล่า แต่เหมือนว่าวันนี้ครับเราสามารถใช้ Data จากหลากหลายช่องทางมากกว่าแค่ข้อมูลทางการเงินโดยตรงๆนะครับ เอามาประเมินความเสี่ยงว่าควรให้บริการการเงินกับคนนั้นไหม เราคงเห็นได้ผ่านแอปนะครับที่เปิดให้กู้ทางออนไลน์โดยไม่ต้องเจอหน้ากันมาก่อนเลย นั่นหมายความว่าเราสามารถให้บริการทางการเงินได้กับคนทั่วโลก โดยไม่จำเป็นต้องมีข้อมูลทางการเงินตรงๆ แบบเมื่อก่อนแบบที่ธนาคารต้องมี ข้อ 3 การกระจายสินค้าไปยังพื้นที่ที่เราต้องการได้แม่นยำขึ้น จากเดิมเนี่ยการจะวางแผนกระจายสินค้าว่าควรไปขายที่ไหนอย่างไรดี มักจะอ้างอิงหัวเมืองเป็นหลัก แต่มาวันนี้เรามี Data มากมายให้ใช้นะบวกกับความสามารถของ AI ที่ฉลาดและใช้ง่ายครับ เราสามารถวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำว่าพื้นที่ไหนต้องการเรามากกว่าที่อื่น เราอาจทำให้เราอาจเจอพื้นที่ที่ห่างไกลแต่เหมาะกับสินค้าหรือบริการเรามากกว่า และเราก็สามารถนำสินค้าหรือบริการนั้นเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่พร้อมจ่ายได้จริง ๆ ในราคาที่ถูกลงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 3 แนวทางการใช้ AI Expand Business ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนในปี 2024 ด้วยต้นทุนที่ต่ำลงมาก แถมยังสามารถลดความเสี่ยงพร้อมกับประเมินโอกาสที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับด้วยราคาที่ถูกลงมหาศาล รู้แบบนี้แล้วคงปฏิเสธไม่ได้แล้วใช่ไหมครับว่าธุรกิจในปี 2024 นั้นไม่ใช่แค่ Data Driven Business แต่ต้องพัฒนาไปเป็น AI Driven Business ได้แล้วนะครับและนี่คือการใช้ AI Driven Customer Experience ครับในทุก Journey เพื่อให้การตลาดแบบรู้ใจ Personalized Marketing เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงในปี 2024 จริงๆ เนื้อหานี้มีภาพประกอบอยู่ลอง search เพิ่มเติมในเว็บไซต์การตลาดวันละตอนดูนะครับ ประเด็นหลักของการใช้ AI Driven Business ผมสรุปให้เหลือ 4 ข้อ เพื่อให้คุณเข้าใจง่ายๆได้แบบนี้นะครับ อย่างแรกครับคือการใช้ AI Driven Marketing และ Business ครับ จากเนื้อหาทั้งหมดจะบอกให้รู้ว่าเราสามารถใช้ Marketing Automation ได้แล้วทำ Marketing Automation ได้แล้วครับ ด้วย Generative AI ประเภทต่างๆ ไม่ต้องยุ่งยากเหมือนเมื่อ 2 ปีก่อน 2 ในการทำ Customer Segmentation เราสามารถใช้ AI ช่วยจัดกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายและซับซ้อนกว่าที่มนุษย์อย่างเราจะจินตนาการออก แต่หน้าที่มนุษย์อย่างเราคือการทำความเข้าใจ context ของแต่ละ segment เพื่อทำความตีความว่า Persona นั้นคืออะไร เมื่อมี Data ใหม่ๆเข้ามาก็ให้ AI ช่วยจัดการข้อมูลพวกนั้นเพิ่มเติมเพื่ออัปเดต Insight ที่แม่นยำขึ้น 3 คือการทำ Personalized Marketing เมื่อรู้แล้วว่าใครเป็นใครจัดอยู่ใน segment ไหนมี Insight อย่างไรบ้าง ก็ถึงเวลาทำการตลาดแบบรู้ใจออกไปอย่างแม่นยำ ใครน่าจะอยากได้อะไรอยู่ ใครกำลังจะอยากซื้ออะไรเพิ่ม มีพฤติกรรมแบบนี้จะเลิกเป็นลูกค้าเราเร็วๆหรือเปล่า ยังไม่นับถึงการตอบแชทแบบทันใจและก็ฉลาดพอจะเข้าใจความต้องการลูกค้าด้วย AI Chatbot แบบ ChatGPT จริง ๆ ไปจนถึงการปรับแต่ง Marketing ให้เข้ากับแต่ละ location พื้นที่ต่างๆ ด้วยตัวเองอัตโนมัติ ข้อ 4 Media Optimization ทำให้การปรับโยกงบสื่อโฆษณาเป็นไปอย่างรวดเร็วด้วย Data ที่ได้มาโดยไม่ต้องรอให้จบสัปดาห์แล้วค่อยมาวิเคราะห์วางแผนแบบเดิมนะครับ ช่องทางไหนพาลูกค้าตัวจริงมาก็ไปเพิ่มงบตรงนั้น ตรงไหนไม่ได้พาคนมาเท่าไหร่ก็ไปลดงบการตลาดลงไป แต่ทั้งหมดนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อมีการ tracking data ที่ดีด้วย เพราะไม่งั้นก็จะเป็นการปรับมั่วซั่วจากแค่ last click ซึ่งทุกวันนี้ customer journey มัน fragmented หรือว่ามันกระจัดกระจายมากๆนะครับ ทีนี้ลองมาดูอะไรอีกนิดนึงครับว่านักการตลาดอย่างเราเนี่ยจะเอา AI มาช่วยงานด้านไหนบ้างนะครับ และนี่คือ 10 เนื้องานการตลาดที่สามารถใช้ AI driven marketing ได้ 90%นะครับนักการตลาดบอกว่าจะเอา AI ไปช่วยในการ automate customer interaction 89% จะไปช่วยเรื่องของการทำ data integration 88% จะช่วยเอาไปทำ personalization แบบ omni channel 88% จะเอา AI ไปช่วยในการทำ process automation 87% บอกว่าจะเอา AI ไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ customer identity 87%เช่นกันบอกว่าจะเอา AI ไปช่วยในการทำ O2O marketing แล้วก็ seamless customer experience 77% บอกว่าจะเอา AI ไปช่วยในการทำ real time promotion 75% จะบอกว่าจะเอา AI ไปช่วยในการทำ programmatic ad แล้วก็ media buying 74%ครับบอกว่าจะเอา AI ไปช่วยในการทำ prediction customer behavior และ 74%ครับบอกว่าจะเอา AI ไปช่วย improve customer segmentation หรือว่าการทำ lookalike audience ให้แม่นยำกว่าเดิมนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับเนื้อหาทั้งหมดของการใช้ AI สำหรับนักการตลาดที่สามารถช่วยเราได้ตามลำดับความสำคัญต่างๆ ที่มีความยากง่ายต่างกัน เราคงเห็นภาพแล้วนะครับว่าการตลาดหลังจากนี้ไปจะต้องใช้ทั้ง AI แล้วก็ Data ร่วมกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะนี่คือโอกาสใหญ่จากการใช้ AI ที่เราสามารถบุกตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านได้ง่ายขึ้น ไม่ได้ปล่อยให้เขามาบุกเราอย่างเดียวนะครับเราสามารถทำการตลาดด้วยต้นทุนที่ต่ำลงมาก ใช้คนน้อยกว่าเดิม หรือใช้คนเท่าเดิมแต่ได้งานเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือ 7 Digital Consumer Insight ประจำปี 2024 จากรายงานของ Meta หรือว่า Facebook ครับ ใครที่สนใจอยากฟังเรื่องราวของ Digital Consumer Insight นี้ทั้งหมด สามารถฟังย้อน